จังหวัดเลยค่ะจัดโครงการขยะพลาสติกเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชุมชนเน้นการคัดแยกขยะของภาคครัวเรือนนำขยะมีมูลค่านะคะมาต่อยอดสร้างสวัสดิการให้แก่ชุมชนค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลยนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดโครงการขยะพลาสติกเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชุมชนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการชาวบ้านเข้าร่วมกิจกรรม นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ราชการจังหวัดเลยกล่าวว่าจังหวัดเลยได้สนองนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดมาโดยตลอดค่ะในการจัดการขยะมูลฝอยต้นทางนอกจากจะรณรงค์ส่งเสริมให้ภาคครัวเรือนจัดทำขยะเปียกแล้วนะคะลดโลกร้อนก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกิจกรรมการคัดแยกขยะที่มีประสิทธิภาพการคัดแยกขยะของภาคครัวเรือนก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าจะมีการทำให้ขยะนะคะมีมูลค่ามากขึ้น สามารถนำมาต่อยอดสร้างสวัสดิการให้แก่ชุมชนได้ค่ะ และที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะ ซึ่งหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหมู่บ้าน หรือว่าชุมชนใด สามารถจัดตั้งกองทุนขยะ หรือว่าธนาคารขยะ แล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนแล้วนะคะ อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าหมู่บ้านหรือว่าชุมชนแห่งนั้น สามารถจัดการขยะแล้วก็ลดปริมาณขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ โดยเหตุที่ว่าเมื่อมีการขยะเปียกถูกคัดแยก แล้วก็มีการฝังกลบในพื้นที่ของภาคครัวเรือนแล้ว แล้วก็ขยะรีไซเคิล ถูกคัดแยกแล้วก็ไปจำหน่ายไปขายแล้วนะคะ ส่วนขยะอันตรายก็ถูกเก็บไว้รวบรวม รอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนำไปกำจัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะเดี๋ยวทางจังหวัดเลยนะคะก็คงจะได้เป็นการนำร่องให้จังหวัดอื่นๆได้ทำเหมือนกันนะคะนี่เลยค่ะโอ้โหกำจัดขยะพลาสติกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ